อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว iPhone 12 Pro ครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ แน่นอนเขาเปิดตัวมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ ตรงนี้เปิดตัวมาได้ร่วมๆประมาณ สี่ เกือบจะเข้าปีที่ ห้า แล้วเนาะปีถ้ารวมปีนี้ด้วยเนาะถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวมาค่อนข้างนาน แล้วก็หลายๆคนก็ยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็เรทราคาตอนนี้มือสองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆหรือว่าหมื่นบวกลบนิดหน่อย เดี๋ยวจะมา recap ให้ฟังรีวิวอีกรอบแล้วกันเนาะว่าปัจจุบันนี้ถ้าใช้แล้วยังตอบโจทย์อยู่ไหมในคนที่งบประมาณจำกัด ถ้าเทียบกับในท้องตลาดอย่างงบประมาณใกล้ๆกันเนี่ยมีตัวเลือกที่น่าสนใจกว่ารุ่นนี้ยังไงบ้างอ่ะแน่นอนครับตัว iPhone 12 Pro ขนาดหน้าจอเขาจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วครับแล้วก็หน้าจอจะเป็นตัว เอช ดี อาร์ โอ แอล อี ดี ด้วยนะครับตรงนี้เป็น Retina เนาะรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ครับ peak brightness สูงสุดของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nit เลย ซึ่งสู้แสงได้สบายๆอยู่ถือว่ายังใช้งานในยุคปัจจุบันได้ดี แน่นอนอ่ะตัวเครื่องตัวนี้เขาจะเปิดตัวมาทั้งหมดประมาณ สี่ สีครับก็จะมีสี silver สี graphite สี gold สี Pacific Blue จากที่ผมได้ทดลองในเรื่องของการดูหนังครับ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับตรงนี้แบตเตอรี่จะลดไปที่ สี่เปอร์เซ็นต์ครับต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเป็นในราคามือสองหลายๆตัวเนี่ยแบตเตอรี่สุขภาพอาจจะต้องเสื่อมแล้วเนาะซึ่งแน่นอนล่ะมันผ่านมาหลายปี ตัวนี้ผมก็ได้เปลี่ยนสุขภาพแบตก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับเป็นแบตเตอรี่เทียบนะตอนนี้สุขภาพอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เลยวัดจากสุขภาพแบต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ลำโพงตัวนี้จะเป็นลำโพงคู่ครับถามว่าเสียงดีไหมเสียงอยู่ใน rate กลางๆครับไม่ได้เสียงดีอะไรมากไม่ได้เสียงดังอะไรมากเมื่อเทียบกับลำโพงมือถือในท้องตลาดยุคปัจจุบันนี้อ่า
Not once, yeah. Every touch, my heart goes bumping. Baby, I can't get over you. I can't. You make me feel good. Gonna make you mine, baby. You are the only one ever.
ทีนี้ตัวชิปของเขาเนี่ยจะเป็นชิปตัว Apple เอ สิบสี่ Bionic ครับ ซึ่งอยู่บนสถาปัตยกรรมที่ ห้า นาโนเมตร ถามว่าใช้งานได้ดีไหมในเรื่องของการใช้งานเล่นโซเชียล ในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปสบายๆครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเล่นได้ไหลลื่นยังตอบสนองได้ค่อนข้างโอเคอยู่เนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือหน้าจอตัวนี้จะให้มาเพียงแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น เรียกว่าเป็นซีรีส์ Pro ตัวสุดท้ายของไลน์ที่ก่อนจะขยับขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะก็เลยนั่นแหละได้แค่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นครับ ยุคนี้หลายๆคนก็คงจะหงุดหงิด แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสใช้ หกสิบ เฮิร์ตซ์มาก่อน แล้วทนใช้ หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้ก็ใช้ต่อไป แรมตัวนี้เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ หก กิกครับ แล้วก็ความจุก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก นะตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในยุคปัจจุบันอยู่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพในเรื่องของการเล่นเกมเนาะกับชิปตัวนี้ว่ามันยังไปได้อยู่ไหม เกม อาร์ โอ วี ปรับได้สุดครับ แล้วก็รองรับที่ หกสิบ เฟรม หนึ่ง ชั่วโมงในแบตเตอรี่ลดไปค่อนข้างเยอะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิจาก ยี่สิบเจ็ดจุดสอง องศาขึ้นไปเป็น สามสิบเก้าจุดสี่ องศาครับ ต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นชิป ห้าจี ตัวแรกของ iPhone ที่ร้อนแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความร้อนนะ แล้วปัจจุบันก็ยังคงร้อนอยู่ร้อนเร็ว แล้วก็แบตเตอรี่ลดเร็วด้วยนะ ยิ่งถ้าเราเล่นติดต่อกันยาวนาน โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับ ร้อนหน้าจอ drop แถมกระตุกด้วย แต่ถ้าเราเล่นแบบคุมอุณหภูมิได้อยู่ในห้องแอร์เนี่ย อันนี้สามารถเล่นได้สบายๆ พับ จี ครับปรับกราฟิกได้ สอง แบบก็คือ เอช ดี อาร์ เอช ดี จะได้ frame rate Ultra หรือปรับกราฟิกเป็น เอช ดี อาร์ จะได้ frame rate เป็น Extreme นะครับ หนึ่ง ชั่วโมงครับแบตเตอรี่ลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว แล้วก็อุณหภูมิจาก สามสิบจุดหนึ่ง องศาขึ้นไปเป็น สี่สิบสามจุดหก องศาครับ ถือว่าร้อนเร็ว แล้วก็ร้อนขึ้นมากเลย แบตเตอรี่ก็ลดลงไปเยอะด้วย แน่นอนมันสัมพันธ์กันอยู่แล้วครับ ความร้อนมาแบตเตอรี่ก็ลดเร็วด้วย คือมันค่อนข้างที่จะรีด ซี พี ยู โหดอะเพราะว่าเหมือนแบบชิปตัวนี้มันจะเป็นชิปที่ตอนนั้นนะขึ้นชื่อเรื่องความร้อนมาก คนก็จะบ่นกันเยอะมาก ไหนจะเรื่องของการเปิด ห้าจี ที่เล่นแล้วโหความร้อนนี่มากระจายเลยแล้วแบตเตอรี่ลงเร็วด้วย ยังเหมือนเดิมครับ ตามคำล่ำลือของเขานะครับ Call of Duty ครับ ปรับกราฟิกเป็นแบบ very high แล้วก็ frame rate เป็น max ครับ หนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ อุณหภูมิจาก สามสิบ องศาขึ้นไปเป็น สามสิบหกจุดหนึ่ง องศา ยังถือว่าเล่นได้อ่าเล่นได้ถือว่าพอถูไถไปได้รอดตัวอยู่ Asphalt Legends Unite ครับ ปรับเป็น High แล้วก็เป็น หกสิบ เฟรมครับ หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์อุณหภูมิจาก สามสิบสองจุดหนึ่ง องศา ขึ้นไปเป็น สามสิบเก้าจุดหก องศา ก็ยังถือว่าเล่นได้สบายๆสำหรับเกม Asphalt Legends Unite ครับ เอียงซ้ายเอียงขวาไม่มีอาการหงุดหงิดแต่อย่างใดเซ็นเซอร์ถือว่าให้มาดีอยู่แล้วสำหรับ iPhone เนาะ Genshin Impact ครับ ตรงนี้ปรับกราฟิกเป็น Medium เป็นค่า default นะ แล้วก็ frame rate จะให้มา สามสิบ เฟรม หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่จะลดไป ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย ก็คือเรียกว่าเล่นติดต่อกันยาวนานเนี่ยแบตเตอรี่หายไปเกินครึ่งเลยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจาก สามสิบเอ็ดจุดสี่ จะขึ้นไปเป็น สี่สิบสองจุดห้า องศาครับ คือขึ้นมาเรียกว่า สิบเอ็ด องศากันเลยทีเดียว ก็ถือว่าร้อนนะ ยังไงก็ยังขึ้นชื่อเรื่องความร้อนอยู่ดี ถ้าจะเล่นก็ต้องหาพัดลมมาช่วย หรืออยู่ในห้องแอร์ หรือจ่อพัดลมอะเอาง่ายๆหรือต้องหาพัดลม MagSafe มาติดข้างหลังอะถึงจะเล่นรอด เพราะฉะนั้นผมมองว่า iPhone 12 Pro ไม่เหมาะกับเรื่องของการเล่นเกมเลยในยุคปัจจุบันนี้เล่นก็เล่นได้แบบขำๆ เกมสองเกมไม่ควรเล่นยาวนานอ่าอันนี้บอกไว้นะครับ ทีนี้เรื่องของการถ่ายภาพกันบ้างครับ ว่าตัวกล้องของเขาเนี่ย มันยังโหดอยู่ไหมเลนส์หลักจะเป็น สิบสอง ล้าน เอฟ หนึ่งจุดหก เนาะแล้วก็เลนส์ telephoto ให้มา สอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง เป็น optical แบบ สอง เท่าครับ ultra wide ให้มา สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่ กล้องหน้าจะเป็น สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง ครับแล้วก็อัดวิดีโอได้ทุกกล้องทุกเลนส์อยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเลยเออถือว่าถือว่าตรงเนี้ยเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับกล้องหน้าทำได้ดีครับถ่ายในโหมด Portrait ด้วยแล้วก็เลือกเป็นโหมด Studio Light เนี่ยหน้าค่อนข้างขาวสวยเนียนใสมี beauty หน่อยๆด้วยอ่า iPhone สิบสอง เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากเอาไปถ่ายรูปแฟนคุณหรือถ่ายรูปหน้าเซลฟี่ของเราเองเนี่ยนะแล้วแล้วสาวๆชอบเนี่ยก็ผมแนะนำว่าก็ให้ใช้โหมดนี้แหละนะครับโหมด Portrait แล้วก็เลือกไปเป็นโหมดแบบ Studio Light ก็คือเติมแสงให้ตัวแบบถ่ายยังไงก็ออกมาสวยนะครับเพราะเขาจะเติมแสงให้กับหน้าตัวแบบแล้วก็เพิ่มความนวลเนียนให้ด้วยคือแนะนำให้ใช้โหมดเนี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของการตัดขอบถือว่าก็ถือว่ายังทำได้ดีไม่ได้แย่แต่อย่างใดนะครับถือว่ายังพอใช้ได้อยู่วิดีโอแน่นอนครับเรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าวิดีโอ iPhone เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องไหนๆเนี่ยมีความเสถียรภาพค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่เปิดตัวมาได้ประมาณ สี่ ปีกว่าแล้วเนี่ยก็ยังทำได้ดีอยู่ยังทำได้ลื่นไหลอยู่ยังไว้ใจได้อยู่นะถ้าเทียบกันใน rate ราคาที่ใกล้เคียงกันในยุคปัจจุบันมือถือยุคปัจจุบันนะผมว่า iPhone ตัวนี้ก็ยังทำเรื่องของความเสถียรวิดีโอมาได้ดีกว่าหลายๆแบรนด์อยู่เป็นหลักครับถือว่าทำได้ดีนะครับก็ยังเป็นกล้องเซ็นเซอร์ที่เป็นไซส์เล็กอยู่เป็นกล้องเซ็นเซอร์ไซส์เดียวกันกับพวก สิบเอ็ด สิบ เอส อย่างเงี้ยนะคือกล้องเนี่ยมันจะขยายใหญ่ก็ตั้งแต่ สิบสอง Pro Max ขึ้นไปแล้วก็ สิบสาม ก็ก็ใหญ่ขึ้นเนาะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่ก็คือใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วตรงนี้ยังเป็นกล้องโมดูลที่เป็นไซส์เล็กอยู่ซึ่งถามว่าไซส์เล็กเนี่ยมันโอเคละ depth มันอาจจะไม่ค่อยได้มิติภาพอาจจะไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนรุ่นใหม่ๆแต่ว่าถ้าแสงมันเพียงพอแล้วในแง่ของการใช้งานจริงเนี่ยผมเป็นคนชอบเซ็นเซอร์เล็กเพราะอะไรเพราะมันเข้าใกล้วัตถุได้ดีกว่าเวลาเราถ่ายจ่อพวก object ต่างๆถ่ายสิ่งของถ่ายดอกไม้ถ่ายอาหารเนี่ยเป็นหลักเนี่ยผมว่าเซ็นเซอร์เล็กอะมันทำงานง่ายนะครับอันนี้ผมเปรียบเทียบในระหว่าง iPhone ด้วยกันเนาะแต่ว่าถ้าเป็นมือถือในฝั่ง Android ใน rate ราคาใกล้เคียงกันเนี่ยมีหลายตัวที่ให้เซ็นเซอร์ใหญ่แล้วเข้าใกล้ถ่ายรูปอะไรมาได้มิติที่ดีกว่านี้แต่ว่าถามว่า iPhone เนี่ยเขาถ่ายดีไหมถ้าในแง่ของการใช้งานทั่วๆไปถ่ายสถานการณ์ถ่ายสิ่งของถ่ายอะไรที่มันเร็วๆการ snapshot ของเขาก็ยังคงดีอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนมันก็สามารถที่จะเอามาปรับแต่งได้ใน photo ของเขาที่สามารถปรับจูนได้แบบเรียกว่าโอ้โหได้ดั่งใจเลยนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลด้วยเนาะแต่ว่าโดยรวมที่ผมไปใช้ผมว่ามันก็ยังตอบสนองได้ค่อนข้างโอเคอยู่รวดเร็วอยู่นะครับ ultra wide นะครับก็ถือว่าธรรมดาทั่วๆไป standard เลยมุมมองก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปออกมาได้ค่อนข้างโอเคมีความเสถียรดีภาพที่ได้ก็ถือว่ารับได้เลยแน่นอนไม่ได้มี auto focus เนาะรุ่นนี้ยังไม่มี auto focus มาให้แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ในเซ็นเซอร์ของ สิบสอง ล้านของ iPhone แล้ว telephoto ครับให้มาสองล้านนะผมว่าเป็นระยะที่ผมชอบนะครับเพราะว่าผมเอาไปใช้ในเรื่องของการถ่าย portrait ด้วยอ่าผมว่าระยะ สอง เอ็กซ์ ในสำหรับผมนะ มันค่อนข้างที่จะถ่ายง่าย มันเวลาเราถ่ายตัวแบบ portrait ที่เป็นแบบ สอง เท่า หรือว่าถ่ายอะไรบางอย่างที่ต้องซูม สอง เอ็กซ์ เข้าไปเนี่ยแล้วต้องการ composition นั้นต้องการ perspective แบบของเลนส์ tele ผมว่ามันไม่ต้องถอยเยอะนะครับ แล้วมันก็ได้ระยะที่เหมาะสมระยะที่ใช้งานง่าย ก็หลายๆ คนก็ยังหวนคิดถึงเนาะว่าเลนส์ สอง เอ็กซ์ หรือว่าเลนส์ สาม เอ็กซ์ เนี่ยเป็นระยะที่ผมว่าคนทั่วไปเนี่ยได้จะได้ใช้บ่อยแล้วก็ได้ใช้ง่ายอ่ะในเรื่องของการถ่ายสิ่งของถ่ายวิว ถ่าย object บางอย่าง ถ่ายบุคคลอย่างเงี้ยถือว่าเป็นระยะมหาชนเลย การถ่าย night mode ครับถือว่าทำได้ดีครับ แต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมเนาะตามสไตล์ของ Apple ก็คือถ้าเกิดมันมีแสงไฟแสงอะไรเงี้ยมันไม่ low มันมันจะไม่ slow ให้เลย มันก็คือลั่น auto ไปเลย ยกเว้นในที่แสงน้อยมากๆจริงๆ มันถึงจะ slow speed shutter ให้ แล้วก็แน่นอนล่ะ night mode นี่คือสามารถใช้ได้ทุกเลนส์กล้องเลย จะอัปเกรดมาจากตัว สิบเอ็ด ซีรีส์เนาะที่จะใช้ได้แต่เลนส์หลัก แต่ว่านี้จะใช้ได้ทุกเลนส์แล้ว ถือว่าครอบคลุมนะครอบคลุมในยุคปัจจุบันก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะถ่ายรายละเอียดออกมาก็ถือว่าใช้งานได้เลย Portrait อืมจากที่ผมลองนะ ผมก็ยังค่อนข้างชอบนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละ เวลาผมถ่าย Portrait เนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ตัวโหมด Studio Live Depth เนี่ย ค่า F ก็ให้มัน adjust ให้เลยนะครับ ก็คือบางภาพก็อาจจะตั้งสัก สองจุดแปด อะไรเงี้ย เพื่อไม่ให้มันดูหลอกจนเกินไป เพื่อไม่ให้มันมันดูเหมือนตัดแปะจนเกินไปนะครับ ให้มันยังคงความเป็นธรรมชาติของการละลายหลังอยู่ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ตามสไตล์ของ Apple ตามสไตล์ของ iPhone นะครับ ถ้าใครที่กำลังสนใจตัว iPhone สิบสอง ในปีนี้อยู่ ผมว่าซื้อไปถ่ายรูปก็ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่เลย ถ้าจะให้สรุปเรื่องของภาพนิ่งโดยรวมนะ ผมว่ามันมันมีหลายแบรนด์ที่มันแพรวๆมากเลยนะ ใน rate ราคานี้ คือ rate ราคานี้คุณต้องไปตีกับหลายแบรนด์เลย เช่น VIVO OPPO อ่า Xiaomi Honor อย่างเงี้ย คือโหแต่ละตัวนี่จัดกล้องมาโหดมากนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของงานวิดีโอผมว่าก็ยังยังไม่มีตัวไหนสู้ iPhone ได้นะนะตอนเนี้ยในในราคานี้นะ ผมว่าความเสี่ยงวิดีโอของ Apple เนี่ยของ iPhone เนี่ยก็ยังกินอยู่นะครับ คือถ้าใครเน้นวิดีโอผมว่าตัว iPhone เลยก็ได้นะครับ คืออันนี้มันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว มันก็ต้องดีเสียแตกต่างกันไป วิดีโอแน่นอนละมันถ่ายได้ตั้ง โฟร์ เค หกสิบ เฟรมทุกเลนส์แล้วก็ค่อนข้างโอ้โหกันสั่นดีโฟกัสดีหนึบ ความเสถียรความ smooth ของวิดีโอก็ใช้งานได้จริงด้วย ไม่ว่าจะเป็นเลนส์หลักนะ หรือว่าเลนส์ ultra wide ก็ของเขาเองก็เถอะนะ ในระยะการเปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามัน smooth กว่าแบรนด์อื่นอยู่แล้วเวลาหันซ้ายหันขวาเงี้ยวิดีโอเหล่านี้มันสามารถที่จะหวังผลได้ คาดหวังได้กับตัวสมาร์ทโฟนใน rate ราคานี้ แบตเตอรี่ของเขานะครับในเรื่องของการใช้งานใน หนึ่ง วันนะ ถ้าใช้งานทั่วไปคือผมจะใช้งานทั่วๆไปเนาะโซเชียลบ้างดู Facebook TikTok อะไรบ้างอย่างเงี้ยวันหนึ่งเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ได้ครบวันนะอ่ะเราตื่นเช้ามาเราเริ่มใช้งานตอน เจ็ดโมงแบตจะไปหมดอีกทีประมาณสักห้าโมงหกโมงประมาณนั้น ก็ประมาณ สิบ ชั่วโมงได้ประมาณนั้นนะก็ถือว่าพออยู่ได้นะพออยู่ได้แต่ถ้าเกิดคุณเล่นเกมทำอะไรหนักๆแล้วมันมีเกิดความร้อนเกิดอะไรเงี้ยแบตลดเร็วแบตลดเร็วจริงๆ หรือว่าคุณไปในที่อับสัญญาณ ห้าจี ไม่ค่อยมีแล้วตัวนี้มัน ห้าจี โมดูลของเขาค่อนข้างที่จะกินพลังงานมาก เพราะมันเป็น ห้าจี ตัวแรกของ iPhone ด้วยที่โมเด็มของเขามันยังเป็นแบบ แยกกันอยู่มันไม่ใช่เป็น เอส โอ ซี เนี่ยคือโหกินแบตมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็บอกไว้นะถ้าเกิดใช้งานก็ต้องปรับตัวหน่อยก็ดูการใช้งานของเราว่าเราใช้งานแบบไหนเป็นหลักในงบนี้ก็ลองดูนะผมว่าลองดูหลายๆตัวมันมีหลายๆตัวในฝั่งที่ไม่ใช่ iOS อะที่เป็น Android เนี่ยมันทำได้ดีกว่านี้หรือว่าอาจจะไปชนกับตัว iPhone สิบสาม ซึ่ง iPhone สิบสาม ผมว่าในแง่ของการใช้งานแบตเตอรี่หรือว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยมันด้วยที่มันอัพชิปเป็นตัว เอ สิบห้า Bionic แล้วเนาะมันก็จะจัดการเรื่อง ห้าจี เรื่องความร้อนเรื่องอะไรได้ดีกว่า สิบสอง Pro แต่ว่า สิบสอง Pro มันก็ได้ภาษีในเรื่องของความเป็น Pro กล้องสามเลนส์ประมาณนั้นนะครับนอกนั้นผมว่าไม่มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่แบตเตอรี่เนี่ยให้มาไม่ได้เยอะหรอกนะให้มา สองพันแปดร้อยห้า มิลลิแอมป์เท่านั้นครับนะมันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยปัจจุบันก็ต้องเปลี่ยนแบตนะครับเพราะว่าถ้านับจากการเปิดตัวมาเนี่ยมันก็ผมว่ามันมันเสื่อมได้ที่แล้วล่ะยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับอย่างอันนี้ก็เปลี่ยนมาเหมือนกันเนาะในเรื่องของการชาร์จแน่นอนตรงนี้รองรับ พี ดี นะครับแต่ว่าจะรองรับอยู่แค่ประมาณยี่สิบวัตต์เนี่ยประมาณนี้แหละเพราะมันเป็นรุ่นเก่าเนาะแล้วก็รองรับตัว MagSafe MagSafe ด้านหลังก็คือชาร์จแบบ wireless นั่นแหละนะครับรองรับอยู่ที่สิบห้าวัตต์ก็ไม่ได้ชาร์จเร็วอะไรมากมายผมว่าเสียบสายตรงอ่ะจะชาร์จได้ดีกว่าในแง่ของการใช้งานนำทางนะครับจากที่ผมไปลองนำทางเนี่ยช่วงที่ผมจะเข้ากรุงเทพบ่อยแล้วก็จะวิ่งสลับเข้าออกใต้ทางด่วนเส้นทางทับกันเยอะผมก็ใช้นำทางก็ทำได้ดีนะเอาจริงๆ จี พี เอส ไม่ได้แย่เลยไม่ได้หลอนมันจะมีบ้างบางครั้งที่มันจะงงๆว่าเฮ้ยเราอยู่เลนในที่อยู่ใต้ทางด่วนหรืออยู่เลนนอกกันแน่อาจจะพอเราเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยพอเขาจับทางได้เขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยเรากำลังวิ่งเส้นนี้อยู่แล้วเราควรจะไปตามไหนเขาก็จะโยงเส้นให้นั่นนี่เขาก็จะไม่ได้งงว่าเฮ้ยเราอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างก็ถือว่าทำได้ดี จี พี เอส เนี่ยไม่ได้งงงวยอะไรแต่อย่างใดถือว่าใช้งานได้นะใช้งานได้เลยฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับ iPhone 12 Pro ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังน่าใช้ไหมเรทราคาประมาณหมื่นจริงๆเรทราคาเนี้ยถ้าคุณไม่ได้ติดเรื่องของ iOS เนาะไม่ได้ติดเรื่องของระบบปฏิบัติการคุณมอง Android ตัวอื่นได้เลยเพราะว่ามันแพรวๆมากถ้าพูดถึง Android แบรนด์อื่นแต่ว่าแน่นอนล่ะคนที่เขาใช้ iPhone เนี่ยที่เขาสนใจ iPhone ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเก่าแล้วก็ตามเนี่ยเหตุผลในเรื่องของระบบปฏิบัติการด้วยในเรื่องของประสบการณ์การใช้งานความเคยชินด้วยแน่นอนมันมีอีกตั้งหลายอย่างที่ผมไม่ได้พูดถึงอย่างเช่นเรื่องของการสแกนเรื่องของ ไอ จี เรื่องของอะไรต่างๆนะที่มันเสถียรกว่าแต่ว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องของระบบไงอันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของตัวเครื่องเป็นหลักถ้าคุณเห็นว่าไอ้ตัวระบบเป็นหลักเนี่ยมันดีกว่าในฝั่ง Android หลายๆอย่างเนี่ยอันเนี้ยคุณก็ตัดเหตุผลเรื่องของฮาร์ดแวร์ไปได้เลยคุณก็ยังไงคุณก็ต้องปักใจมาทาง iPhone แน่นอนทีเนี้ยมันก็อยู่ที่ budget ของคุณแล้วทีเนี้ยพอมันอยู่ที่ budget ของคุณปุ๊บเนี่ยในราคาใกล้กันเนี่ยมันอาจจะไปชนกับตัวมันเองที่เป็นตัว iPhone สิบสาม ที่หน้าจอเท่ากันซึ่ง iPhone สิบสาม เนี่ยมันก็ได้ชิปที่แรงกว่าดีกว่าพัฒนาแก้ปัญหาเรื่องความร้อน ห้าจี มาได้ดีกว่าแต่ว่าอ่าถ้าในแง่ของภาษีอะเนาะการจับถือ ความเป็นสแตนเลสหรือการเป็นสามกล้องความเป็นตัว Pro ถือตัว Pro มันก็ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นตัว Pro ไงอันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลด้วยคือส่วนตัวผมใช้ iPhone สิบสอง มาเนี่ยนะซื้อมากลับมาใช้เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดเพราะว่าเราใช้อยู่เป็นประจำแบบไม่ได้หนักหน่วงอะไรก็ใช้ในชีวิตประจำวันแบบคนทั่วไปที่เขาใช้กันเล่นโซเชียลตอบแชทดู YouTube ดูข่าวโทรเข้าโทรออกช้อปปิ้งออนไลน์คือปกติเลยมันก็ใช้ได้ของมันได้ดีอยู่แล้วระบบมันค่อนข้างเสถียรภาพอยู่แล้วฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ติชมแชร์ความคิดเห็นกันได้ไว้ที่ใต้คลิปละกันเนาะสำหรับวันนี้ผมและ iPhone 12 Pro ในปี สองพันยี่สิบห้า ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงนี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ